สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผมช่อง EUROYO8 ครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่เป็น Monkey VR ครับ ซึ่ง map เนี่ยเขาทำมาเหมือนในเกมมากเลยแต่ ผู้ชมอาจจะหาว่าผมทำไมไม่ยอมเล่น VR มาเล่น Roblox แทน ก็เพราะว่าไม่มีเวลา ไม่มี VR ครับ ก็เลยมาเล่นใน Roblox แทนก่อน และที่สำคัญถามว่าทำไมมันสมจริง เดี๋ยวได้รู้กัน ขั้นตอนแรกลงไป ว้าว นี่ไงมันสมจริงแบบนี้ นี่ไงเราปีนได้ เราปีนได้ครับ ด้วยความที่เราเป็นกอริลลาเราจะสามารถปีนได้เกือบทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ มนุษย์ปีนตามเราไม่ได้ อันนั้นยาก เพื่อนมันไม่เด้งดึง ไม่เด้งดึงเลยดิ เดี๋ยวโดดไปที่ต้นไม้ต้นนี้ เฮ้ยประตูลับ ประตูลับเมือง เข้าไปเลย เอ๊ะที่นี่ที่ไหน ขึ้นบันไดไปก็จะเป็น Oh my god What happened ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่มันใช่เมืองไหมเนี่ย เมืองไทยหรือเปล่า ถ้ามันเป็นเมืองแล้วก็ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม ก็ตามนั้นแหละ เดินไปตรงนี้ เอาตกเฉยเลยปีนบ้าน ปีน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 เฮ้ยผมว่ามันเหมือนมีเส้นทางอะ ลองปีนขึ้นไปดู อึดเช โอเคมาถึงนี่แล้ว แล้วก็โดดไปต่อ เออ สวย มันห้างสรรพสินค้าใช่ไหมเนี่ย สวัสดีครับ มีกล้วยไหมครับ ผมขอกินกล้วยหน่อยได้ไหมครับผมหิว ผมไม่ได้กินอะไรมาเป็นปี ทำไมมันรู้สึกเหมือนมันคล้ายๆ VR ยังไง ไม่รู้ว่าเวลาผมเดินมันกล้องมันแปลกๆอะนะโอ้นี่ไงทางขึ้น แตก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 ปีนกอริลลาแตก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 กอริลลาชอบปีนผมก็ชอบปีนเหมือนกันแหละ ขนาดผมยังปีนสนามเด็กเล่นในซอยผมซอยบ้านผมได้เลย หมายถึงปีนสไลเดอร์ โอ้ตรงนั้นมีทาง แต่ว่าผมไม่รู้จะขึ้นไปยังไง โอ้ ผมรู้แล้ว คุณผู้ชมครับ อย่าหาว่าจะมีของที่ทะลุได้ มันไม่มีอะไรที่ทะลุได้เลย This is a man what does she decide ผมขึ้นมาละ เฮ้ยอันมันสูงกว่าปะ สูงกว่าสูงกว่า โอ้ยขึ้นไปดิขึ้นไปทำไมมันขึ้นไม่ได้ ลงมาก่อน ข้างในโคตรสูงเลย เฮ้ยจ้า มาแบบเฟี้ยว อุ้ยมีไอเทมให้เราใส่ ผมใส่เป็นอะไรดี เอาเป็นหูฟัง หูฟัง หูฟังแล้วก็ เอาเป็นผ้าพันคอนี้ แล้วก็ใส่หมวกเท่ๆด้วย เฮ้ยเพื่อนหวัดดี เพื่อนดูเราดิ อุ้ยมันใส่ของแบบนั้นนี่เอง โอ้โหมันขึ้นไปแล้ว เฮ้ยกลับมานี่ก่อนเพื่อนดูเราก่อนว่าเราเท่แค่ไหนนี่ อยากรู้ว่ามันเท่แค่ไหนเราอะอยากรู้ว่าเราเท่แค่ไหน เฮ้ยเพื่อนมากันเหมือนกันเลยอะเฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งไอ้ลิงปีศาจ ฉันไม่ใช่ปีศาจขนาดแก๊งเป็นปีศาจเลยโอ้ยไม่ขึ้นแล้วก็ได้ มันบอกว่ามันไม่ขึ้นแล้ว แล้วอันจริงๆมันรูมันเล็กอีตาย เพื่อนนายรู้ไหมเนี่ยรูมันเล็กอีตายอ่ะไม่รู้ เทค ออกไปจากตัวฉันเหรอ ออกไป เฮ้ยสวัสดีเพื่อนเพื่อนเราเป็นไง เฮตียเตละเตวิตโซ สมานาเดเค ฟิลกาโฟ โอเปวาเร โอเคต่อเลย ตอนนี้เรากลับมาแล้ว เฮ้ยทำไมมันสูงจังอะ ปีนได้ไหม เฮ้ยปีนได้อะ ขึ้นมาก็ตกอีก นั้นมีสายไฟกอริลลาอยากดื่มสักอันนึงจัง แต่ก็กินไม่ได้เพราะโดนมนุษย์บังคับไว้ว่าห้ามกิน แต่กอริลลาอยากรู้ว่าถ้ากินเข้าไปจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นกอริลลาขอกินก่อนนะ น้ำ กอริลลาไม่ทำอีกแล้ว เพิ่งมีคนเต็มเลยว่ะ เขารู้ห้องลับได้ยังไง ไม่หวัดดี อิติเยติ เหมือนมันเต้นโชว์อะไรสักอย่างตับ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  แล้วเราก็เข้าทางนี้ได้ เฮ้ยมันมีกอริลลาตัวหนึ่งปีนขึ้นไปว่ะเดี๋ยวจริงๆเราใช้ทางลัดตรงนี้ได้กัน มาผมจะออกจากโลกนี้ละผมเริ่มเบื่อแล้วเนี่ย เอ้ย ไอ้นี่ แล้วก็มีโลกป่าครับโลกป่า ซึ่งโลกป่าก็จะเป็นโลกของไอ้พวกลิงกอริลลาจองจี เดี๋ยวผมจะกระโดดไปที่กิ่งไม้ต้นนี้ผมโดดสวยนะเนี่ย พอผมดูไปดูมากิ่งไม้ถ้าเราจะเล็งไปเหยียบมันอะโคตรยากเลยนะแต่พอผมลองทำดูแล้วเนี่ยโคตรง่ายเลย ปีนได้เกือบทุกอันอะ ตรงนี้ก็จะมีให้เราปีนเราสามารถใช้ทางลัดตรงนี้ได้แล้วก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปดักขึ้นข้างหลังเตรียมอะไรสักอย่าง เราสามารถอยู่ตรงนี้แล้วก็โดดไปได้ แล้วถ้าเราเจอทางตันตรงนี้เราก็สามารถโดดไปที่กิ่งไม้นี้ก็ได้ แล้วก็เดินมาแล้วก็โดด แล้วก็โดดไปนู่น เอ้ยสวยโดดถึงด้วยแล้วก็มาตรงนี้ ต่อไปผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ชายหาดกันครับว่าเมืองชายหาดมันชิลแค่ไหนจริงๆผมเคยเล่นแล้วนะ มันโคตรชิลเลย อยู่ข้างหลัง อ๋อสงสัยเขาน่าจะกลับโลก โอ๊ย นี่ชายหาดเดี๋ยวผมพาไปดูให้ชัดๆเจนเลยทั้งโลกอะมองให้เห็นทั้งแมปเลย ว่าชายหาดโลกเนี่ยมันเป็นยังไง ว่ามันวิวสวยแค่ไหน ถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นทั้งโลกเนี่ยก่อนอื่นให้คุณผู้ชมมาที่เรือลำนี้ครับ ลำตรงนู้นแหละตรงเนี้ยมาตรงนี้เลยแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ผู้ชมทำการ กระโดด ปีนขึ้นไปครับ ก็คือการกดกระโดดรัวๆหรือถ้าใครอยากมักง่ายก็แค่กดกระโดดค้างเอาไว้อะมันจะโดดรัวๆ แล้วก็ทีนี้พอเรามาถึงนี่แล้วก็เราทำการขึ้นไปสูงอีก โอ้ยติด สูงขึ้นไปสูงสูงโอ้ย จะกลายเป็นว่าผมจะตกเลยเนี่ย โอเครูอยู่นู่นขึ้นไป เกือบตก ขึ้นไป ขึ้นไปดิ ขึ้น ทำไมมันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เออ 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 อู้มีเรือด้วย หรือถ้าคุณผู้ชมไม่อยากขึ้นตรงนั้นก็ให้คุณผู้ชมมาขึ้นตรงเชือกได้นะ ขึ้นตรงเชือกมันจะง่ายกว่าเยอะเลย จะบอกให้เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่ามันเป็นบันไดอะ ชั้นสองมันไม่มีเชือกอะไร เออตื่นขึ้นมาละ เกียร์เราจะไต่เชือกขึ้นไปกันเลย แล้วลิงกอริลลาผมจมน้ำอยู่ในนี้อ่ะ มันว่ายไม่ค่อยได้ โอ้ย มาละ ไหนลิงกอริลลาปีนเลย เฮ้ยเกือบตกเกือบตกเกือบตก <coughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย โอเคมาถึงแล้ว แล้วก็จากนั้นก็ให้ผู้ชมทำการขึ้นไปสูงกว่านี้ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปไม่ใช่ไปทางนู้น ทางนี้ครับให้คุณผู้ชมทำการหารูแล้วก็อย่าตกลงไปเลยมันจะเป็นการที่เสียวที่สุดในโลกเลย มันจะทำให้ผู้ชมเสียวที่สุดในโลกเลย ไม่มีใครสามารถรอดจากหวาดเสียวนี้ได้ หรือถ้าคุณผู้ชมไม่อยากขึ้นในเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถขึ้นอันใหม่ได้นั่นเนี่ยอันเนี้ย ถ้าเราปีนขึ้นไปมันจะทำการทำให้เราขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้น หรือให้คุณผู้ชมทำการปีนผนังตรงนี้ครับผนังกันออกอะ ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปปีนไม่ได้ เออนี่ไงคือถึงแล้วปีนได้แล้ว เข้ามามุมแถวนั้นเลย เอ้ยไม่ได้ละ เอาตรงมุมนี้เลย แล้วก็ดูแบบนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้ได้ผมถ่ายรูปไว้หนึ่งอัน ใช่ค่ะ นี่แชะเลย โอเคครับ ก็ เราจะลงไปข้างล่างแล้วก็เอ้ย เอ้ยเอ้ย ซึ่งน้ำตรงนี้ผมขอคำเตือนว่าอย่าเล่นเพราะเรามันจะทำให้เราจมน้ำครับ อือจออือยออือจอส่วนน้ำตกนี่ก็ไม่มีอะไรครับ มา เราจะไปดูโลกอื่นกันครับ ซึ่งถามว่าโลกของเราโลกใหม่อยู่ที่ไหน ติ๊กตอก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 หมดเวลา คำตอบก็คือ บนยอดต้นไม้นะมองตรงสีขาวไปครับ สีขาวครับ นั่นไงแสงนั่นนะมันจะเป็นประตู ประตูเรืองแสง ซึ่ง นี่ก็คือ แคนยอนครับซึ่งมันเป็นโลกที่ร้อนมากๆเฮ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้ปรับอุณหภูมิแอร์สักหน่อยวะเนี่ยกลับมาจากโลกเลย โอเคเราจะพาเดินทั่วโลกกันเลยครับ โดยถ้าเราตกลงไป เอ้ย แล้วเราจะเจอกับทางลับตรงนี้ <coughs> เราสามารถ ปีนขึ้นไปได้ <coughs> ซึ่งมันต้องชิดผนังเลยครับ <coughs> ซึ่งถ้าเราจะปีนต้องอยู่ให้ชิดผนังเลยครับ เราห้ามห่างจากผนังเลยโดยเด็ดขาดนะครับ เอ้ย อึดจ้ะปีนขึ้นไปเฮ้ยเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น ผมสงสัยลิงบางตัวที่เวลาผมเจออะ <coughs> อย่างในคลิปเนี้ยผมเห็นว่ามันนิ่งมากเลยอะมันนิ่งแบบเวลาผมมองหน้ามันไปเรื่อยๆมันก็นิ่งเหมือนใครขยะเป็นเกย์อะ เฮ้ยเกือบตกกันเลยวะ กระบองเพชร พอใช้ได้นะเนี่ยโลกนี้ โอเคกลับกันเลย ซึ่งเดี๋ยวในท้ายคลิปผมจะทำการ บอกชื่อเกมนี้ครับว่านี่คือเกมอะไรและนี่คือแมปอะไร ถามว่ามันเล่นสนุกแบบไหนไม่ต้องพูดแบบนี้เลย ผมให้คุณผู้ชมดูแล้วว่าผมเล่นสนุกแค่ไหนเนี่ยขนาดผมยังปีนอยู่เลย ของกล้วยกล้วย ของกล้วยกล้วย มักง่ายผม อึดเจอ อึดเจอขึ้นไปดิขึ้นไป เราต้องกดรัวๆครับ3 2 1 โอเคมาถึงแล้ว ขึ้นมาแล้ว แล้วก็โดดไปตรงนี้ต่อ ทีนี้เราจะกลับโลกกันครับ จ้าเอ้ย นี่ตรงนั้นมีเกาะหนึ่ง อึดกระโดดเอ้ย โอ้ยแล้วมันจะตกอะไรนักหนาเนี่ย คุณพี่ครับไม่ต้องสร้างแมปยากๆแบบนี้ก็ได้ เคนยอนเนี่ยเคนยอนผมเกลียดที่สุดเลย ถามว่าทำไมครับ ที่ปีนมันไม่ค่อยมีอ่ะแล้วคือแบบข้างหลังมันมีรอยขรุขระ ขรุขระแบบปีนไม่ได้เลย เพราะ เลขอย่างนึงที่ผมไม่ชอบเพราะว่าคนไม่ค่อยมา เพราะฉะนั้นผมก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของคนพวกนั้นอะ ไปละ เอ้ย แต่อันนี้ผมเอามารีวิวผู้ชมครับว่าโลกนี้เป็นยังไงอะไรยังไงครับ มาไปดูโลกถัดไปกันเลย ซึ่งโลกถัดไปจะอยู่ตรงนู้นในบ้านสีชมพูครับ อืด ฮึดเจอ นั่นครับประตูสีชมพูเลย ซึ่งนี่จะเป็นโลกเมฆครับไปกันเลย โลกบนฟ้าเว้ย วู้ เฮ้ยโลกนี้โคตรเท่เลยอ่ะผมชอบนะ มันมีอะไรให้ปีนเยอะมากเลยจริงๆผมเคยเล่นแล้ว คือถามว่าถ้าเราตกลงไปเราจะตายไหมคำตอบก็คือ วิ ตุ่ม วิ นี่ครับข้างล่างก็จะเป็นหิมะ เพราะมันก็คือขั้วโลกเหนือครับนี่คือขั้วโลกเหนือ ส่วนข้างบนก็จะเป็นเมฆ ผมต้องปีนขึ้นไปเฮ้ย งั้นผมต้องกดรัวรัว ติดอะไรสักอย่างผมปีนไม่ได้เลยผมไปก้อนเมฆเลย ปีนขึ้นไปปีนไปถ้าแกไม่ปีนฉันจะฆ่าแกปีนขึ้นไป โอเคถึงแล้วครับกระโดดไปเอ้ย ผมกดกระโดดผิดปุ่ม แล้วก็โดดไปตรงนี้อึดจ่อ แล้วก็ทีนี้เราต้องโดดไปที่กิ่งไม้อันนี้เอ้ยไม่ใช่แบบนี้ เอ้ยต้นไม้ลำนี้ก็ไม่มีรอยขรุขระแสดงว่ามันน่าจะปีนได้นะ มันก็ขรุขระบางส่วนแหละ เฮ้ย ปีนไม่ได้เลยอุตส่าห์ไปก้อนเมฆแล้ว ปีนขึ้นไป ไอ้ลิงน้องไอ้น้องปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปไอ้น้องพี่จะเป็น ปีน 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 ปีนให้ถึงยอดเลย ไปไม่ถึง มันต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆ เออในที่สุดก็มาถึง ใบไม้ลอย ผมขึ้นมาเกินปะเนี่ย ผมเห็นว่ามันมีโลกข้างล่างด้วย โอเคช่างมันเถอะ โดดลงไปกันเลย กิ่งไม้